จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ ที่บอกว่าให้สาธิตวิธีการเลี้ยวให้ดูหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ ความเร็วต่ำสุดนะคะ ใช่ไหมพี่นัท
ใช่ครับผมความเร็วต่ำ
เดี๋ยวลองดูเลยค่ะ ว่าเวลาเลี้ยวจะเป็นยังไง นี่ เวลาเลี้ยวก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะเลี้ยวได้สบายๆ พี่นัทลองปรับไปที่ระดับสูงสุด
ความเร็วสูงสุดนะครับ
แล้วเรามาดูกันว่าเวลาเลี้ยวจะเป็นยังไงนะคะ เริ่มเลย ซึ่งถ้าผู้สูงอายุขับนะคะ แนะนำว่าเวลาเลี้ยวอย่าใช้ความเร็วระดับนี้นะ
ความเร็วอยู่ที่ 3 หรือว่า 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวไม่เห็นนะกล้องตามมา
เห็นไหมคะ จะฟิกอยู่ที่ 3-4 กิโลเมตรใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าตัวนี้ จะไม่เร็วจนเกินไปเพื่อความปลอดภัยแก่ผู้ขับขี่นะครับผม
ถ้าใครสนใจรถ 4 ล้อไฟฟ้าฮีโร่คันนี้นะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่ LINE แอดของ K-LION เลยนะคะ